ครับ อันนี้เป็นเบอร์เกอร์ที่ผมบอกนะครับมีปัญหาเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องว่า สินค้าที่เป็น signature เขาเนี่ยคือสินค้าถ้าจำไม่ผิดตัวนี้เนี่ย คือมันชิ้นใหญ่มาก แต่มันขายดีเท่าหมู่ผู้ชายเขาทำ insight ดูว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรสุดท้ายมันเป็นเรื่องของวัฒนธรรมของญี่ปุ่นผู้หญิงจะไม่ยอมเปิดปาก เขาจะมีพัดที่มาบังไม่กล้าอ้าปากเท่าไหร่นักนะครับซึ่งมันจะแตกต่างจากเกาหลี คุณสังเกตไหมเกาหลีเวลากินเขาผู้หญิงก็เปิดเผยมากนะครับแต่ผู้หญิงเนี่ยจะประมาณนี้ครับฉะนั้นพอเจอเบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่ปั๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าผู้ชายนั่งกินผู้หญิงกินน้ำ เพราะไม่กล้ากินแบบนี้ให้ใครดูนะ พอเขาเจอ insight นี้ขึ้นมาปั๊บมันก็ตั้งโจทย์ขึ้นมาว่าจะทำยังไงให้ผู้หญิงเนี่ยมาซื้อเบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่นี้นะครับถ้า solution ของมันที่เกิดขึ้นก็คือ นี่ครับ ซึ่งผมเชื่อคือถ้ามีเสียงจะสนุกมากเลยคือข้างหน้าเป็นความสวยข้างหลังคือสงครามมาเสียงมัน sound มันจะ อร่อยมากนะครับ ซึ่ง ซึ่งตามตีตอนแรกเนี่ยฝนฝนเอาสูบก่อนนะ จากนั้นปั๊บพออันนี้มาก็นำไปสู่การถ่ายรูปแล้วก็แชร์กัน คุณรู้ไหมครับว่ายอดขายเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ สองร้อยสิบสามเปอร์เซ็นต์ จากอันนี้ขึ้นมาทันทีนะฮะ แล้วก็เป็นข่าวเป็นอะไรต่างๆมากมายนะครับ เนี่ยครับก็แชร์กันไปเรื่อยๆ ประเด็นที่สำคัญของเรื่องนี้คืออะไรนะครับ คือตามตอนแรกผมเห็นบอกว่าเอ๊ะแฮมเบอร์เกอร์จะขายผู้หญิงยังไง ตอนแรกที่ผมคิดก็คือเมื่อผู้หญิงไม่กล้าอ้าปากก็ควรจะขายชิ้นเล็กๆเพื่อให้ผู้หญิงกินง่ายๆน่ารักน่ารัก แต่เขาบอกไม่ยอมเพราะว่านี่คือ signature มันต้องกินทั้งคำอย่างนี้มันถึงจะอร่อยจะมาหั่นชิ้นเล็กๆมันจะไม่อร่อยฉะนั้นบังคับโจทย์ว่าต้องขายชิ้นใหญ่ให้ได้พอคุณได้ insight ว่าผู้หญิงไม่กล้าอ้าปาก ไม่กล้าอ้าปากสังเกตไหมครับว่าการแก้ปัญหาเรื่องนี้ไม่ได้แก้ปัญหาที่ product ตัวสินค้าแต่เขาเข้า insight ว่าเหตุผลที่ไม่กินไม่ใช่ว่ามันไม่อร่อยแต่เขาไม่กล้าอ้าปากกว้างๆฉะนั้นคุณก็แทนที่แก้ product คุณก็ปิดมันซะ ตามติถ้าผมว่าเป็นคนไทยหรือไม่ไม่อยากคือคือถ้าถ้าผมคิดได้เนี่ยว่าอ๋อก็กระดาษเนี่ยผมจะจบที่กระดาษ มันก็ปิดแล้วใช่ไหมครับโจทย์มันคือไม่กล้าอ้าปากก็ปิดแต่สิ่งที่เขาเพิ่มขึ้นก็คือเพิ่มศิลปะนี่คือคิดแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็เป็นรูปผู้หญิง สังเกตอะไรบางอย่างไหมผู้หญิงทุกคนที่กินแฮมเบอร์เกอร์สวยขึ้น ไม่ต้องไปที่อะไรทั้งสิ้นสวยขึ้นทันทีแล้วมันแปลกมันก็นำไปสู่การถ่ายรูปและแชร์ แล้วก็ขายได้การแก้ปัญหาของเราไม่จำเป็นที่จะต้องทุกครั้งที่มีปัญหาเราจะโฟกัสอยู่มุมเดียวคือมุมที่ product ปัญหาปัญหาคุณลองเดินวนรอบๆมันดูมันมีมุมบางอย่างที่คุณไม่ต้องแก้โจทย์นั้นโดยตรงได้อันนี้คือเคสของเรื่องนี้นะครับเคสที่สองเป็นเรื่องของนาข้าวญี่ปุ่นครับ คือที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับมันมีปัญหาก็คือว่าคนเริ่มกินขนมปังมากขึ้นคาดว่าเป็นเพราะร้านแฮมเบอร์เกอร์ร้านนั้นนะฮะ พอ พอมาปั๊บยอดขายข้าวก็เริ่มลดลงเมืองเมืองหนึ่งที่ขายข้าวเยอะๆเนี่ยครับก็ปรากฏว่าเนี่ยกินแฮมเบอร์เกอร์ยอดก็ต่ำประมาณนี้ครับคนก็เริ่มอพยพหนุ่มคนหนุ่มสาวก็ไปทำงานในเมืองต่างๆต่างจังหวัดก็เริ่มจะได้คนแก่นะครับนาข้าวก็เริ่มขายไม่ดีเขาตั้งโจทย์ว่าจะแก้เรื่องนี้ยังไงดีนะครับลองดู นี่คือนาข้าวญี่ปุ่น นาข้าวญี่ปุ่นนะ นาข้าวญี่ปุ่นนี้ก็คือวิธีการคิดคือคิดแบบศิลปินเอางานศิลปะมาใช้ข้าวแต่ละเม็ดพันธุ์มีสีไม่เหมือนกันมันเหมือนสีของจิตรกรที่วาดรูปยิงยิงภาพอันนี้ไปแล้วก็ใส่ปลูกข้าวให้ตามจุดตามจุดสุดท้ายแล้วมันก็กลายเป็นอย่างนี้ มันนำมาสู่อะไรครับ เป็นคุณคุณไปเที่ยวไหม นี่แหละครับไปแล้วเขาเอาเทคโนโลยีเข้ามาผสมก็คือว่าพอยิงไปปั๊บก็นำไปสู่การซื้อข้าวปึ๊บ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 ข้าวไปส่ง ขายออนไลน์จากอันนี้นะครับ นี่คือกลุ่มนักท่องเที่ยวที่ไปนะฮะมีบาร์โค้ดให้เลยยิงตึ๊บขายก็เทคโนโลยีเข้ามาใช้นะครับ ก็ทำให้นักท่องเที่ยวเข้ามาในเมืองนี้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น สิ่ง สิ่งที่แก้ปัญหามันไม่ใช่เพียงแค่ ทำให้ข้าวขายดีขึ้นมันทำให้คนหนุ่มสาวทั้งหลายกลับมาเมืองนี้เพราะมีนักท่องเที่ยว มันก็เริ่มเปิดร้านมายอดเนี่ยก็เริ่มขึ้นมาอย่างเงี้ยครับยอดขึ้นมาทันที แล้วก็เป็นประสบการณ์ ในเรื่องของการเกี่ยวข้าวมีสถานีซึ่งมาโดยเฉพาะเลยเป็นสถานีรถไฟเพื่อจะมาเที่ยวนี่ชื่อไลอาร์ตเลย ประเด็นของเรื่องนี้ก็คือว่าคล้ายๆกัน เวลาถ้าเรามีปัญหาเรื่องข้าวสมมติว่าข้าวไม่ได้ข้าวราคาตกต่ำสิ่งหนึ่งที่เราจะคิดถึงการข้าวราคาตกต่ำก็คือประกันราคาข้าวใช่ไหมจำนำข้าวหรืออะไรต่างคือแก้ปัญหาที่ product ทำไงให้ราคาดีขึ้น แต่นี้ไม่ใช่ครับเขาแก้ปัญหาไม่ได้ที่ตัว product ที่ผมบอกคล้ายๆกันนะคือเขาแก้เอางานศิลปะมาใช้ มันเหมือนไม่เกี่ยวข้องกันเลยเขาทำนาข้าวให้เป็นศิลปะ ศิลปะมันมีข้อดีอะไรขึ้นไหมครับ อารมณ์จะเหนือกว่าเหตุผล มันสวย เวลาคุณซื้อข้าวกินนี่คุณซื้อข้าวเพราะอะไรอะ อร่อยใช่ไหม อันนี้ใช่ไหม มันสวยกดตึ๊บตึ๊บตึ๊บของมาเงินจ่ายไปแล้ว โดยที่คุณบางทีคุณไม่ได้ชิมเลยว่าข้าวมันอร่อยหรือเปล่านี่คืออารมณ์เหนือเหตุผล พองานศิลปะใส่เทคโนโลยีเข้าไปให้เกิดการใจรวดเร็วแล้วนำไปสู่การขายยอดขายก็กลับขึ้นมาแล้วบางทีมันแก้อันนี้มันนำไปสู่สิ่งอื่นมันแก้ปัญหาสังคมด้วยไม่ใช่แก้ปัญหาเศรษฐกิจอย่างเดียวมันคือทำให้เมืองนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ใช้เวลามีปัญหาอะไรก็ตามทีนะผมเชื่อว่า เอ่ออย่ามองที่ปัญหาที่ product อันเดียวให้มองมุมอื่นบ้าง บางทีมันคุณจะเจอกระดาษแผ่นหนึ่งที่มันกลบปัญหาได้ คุณจะเจองานศิลปะชิ้นหนึ่งที่ทำให้ไม่ใช่เพียงแค่ว่าทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้น แต่มันแก้ปัญหาทางความรู้สึกได้ด้วย แก้ปัญหาสังคมได้ บางทีปัญหาของคุณปัญหาในองค์กรคุณไม่ได้เกิดขึ้นจาก product เพียงอย่างเดียว มันอาจจะเกิดขึ้นจากคนรอบๆตัวคุณก็ได้ หัวใจสำคัญบางอย่างของการทำงานเนี่ยครับถ้าคุณเจอคนที่ใช่นะโคตรใช่เลย ถ้าคุณเจอคนที่มีทัศนคติที่ดีนะองค์กรคุณจะทำงานด้วยความสนุกมากเลย ถ้าคุณมีองค์กรที่เป็นเชื้อที่ติดลบอยู่แค่หนึ่งหรือสองคนเนี่ยแค่คุยก็ไม่หนุกแล้วแต่ถ้าคุณคุยแล้วมีปัญหาแล้วมีทัศนคติดี แล้วปัญหามันจะเป็นความสนุก มันเป็นเกมเกมหนึ่งที่จะแก้ปัญหาฉะนั้นไอ้ตรงนี้คือสิ่งสำคัญฉะนั้นบางทีผมว่าผมเคยคุยกับแต้มสุภจีที่ตอนนี้อยู่ดุสิตธานีเขาเคยอยู่ไทยคมเคยอยู่อะไรมาก่อน บี ไอ บี เอ็ม เขาเป็นเพื่อนผมที่คณะนะครับวิธีการของแต้มอันหนึ่งเขาบอกว่าทุกครั้งที่เจอปัญหานะครับใหญ่แค่ไหนก็ตามทีให้ซอยปัญหาให้เล็ก เวลาคุณเห็นปัญหาใหญ่เนี่ยบางทีคุณจะรู้สึกคิดวนคิดเวียนคิดวนคิดเวียนแล้วคุณจะแก้มันไม่ได้ ลองซอยปัญหาให้มันเล็กลง แล้วกระจายงานให้คนต่างๆเขายกเคสอันหนึ่งคือตอนที่เขาทำดาวเทียมไทยคม ดาวเทียมเนี่ยเวลายิงขึ้นฟ้าเนี่ยครับพอตอนยิงขึ้นฟ้าเนี่ยตามปกติแล้วมันไม่แน่นอนเขาจะรอให้ยิงดาวเทียมเสร็จแล้วค่อยขายทรานสปอนเดอร์หรือช่องสัญญาณนะจะขายทรานสปอนเดอร์ช่องสัญญาณให้คนแต่แต่ไม่นับบัญชีเก่าบริหารก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยู่ดีมีแต่รายจ่ายไม่มีรายรับได้ยังไงมันก็ขายล่วงหน้าแต่พวกวิศวกรทั้งหลายในไทยคมก็จะบอกว่ามันไม่แน่นอนมันไม่แน่นอนเดี๋ยวมันมีปัญหาแต่มันก็ไม่ยอมขายขายหมดเกลี้ยงแล้วสุดท้ายก็เกิดปัญหาจริงดาวเทียมยิงไม่ได้อากาศไม่ดีอะไรต่างๆเนี่ยต้องเลื่อน delay ออกไปสร้างไม่เสร็จเนี่ยแล้วทุกคนก็บอกเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมในที่ประชุมแต่บอกว่าเอางี้ก่อนทุกคนอย่าคิดว่าเป็นไปไม่ได้เอาเรามาคิดดูสิหนึ่งฝ่ายนี้ฝ่ายดาวเทียมไปหาดาวเทียมดวงอื่นที่อยู่ในองศาเดียวกันแล้วยังมีทรานสปอนเดอร์ว่างมีไหมเนี่ยผมมันไม่มีในโลกไปลองหาดูสองฝ่ายกฎหมายลองไปดูซิเราเรียกค่าเสียหายจากนี้ได้เท่าไหร่จากเคสนี้ได้เท่าไหร่สามฝ่ายขายลองไปคุยซิว่าคนที่เราขายไปทั้งหมดถามว่าถ้าเรามีดาวเทียมดวงใหม่ในพื้นที่นี้ในเวลานี้ราคาเท่าเดิมโอเคไหมแล้วเราค่อยมาประชุมกันอย่าคิดว่าเป็นไปไม่ได้ซอยปัญหาให้มันเล็กๆแล้วกระจายงานตามตำแหน่งพอเข้าประชุมอีกครั้งหนึ่งปรากฏว่าฝ่ายกฎหมายบอกว่าเรียกเงินได้ระดับนี้ได้ประมาณเงินจำนวนเท่านี้เรียกได้ ฝ่ายลูกค้าบอกว่าทุกทุกเจ้าโอเคหมด และที่สำคัญฝ่ายดาวเทียมบอกมีดาวเทียมที่อยู่ในนี้จริงๆ แล้วเขาสามารถหาได้ สุดท้ายปัญหาที่อันนี้เป็น case study ที่แต่ใช้กับทุกๆ ครั้งที่เกิดขึ้นว่าเวลามีปัญหาใหญ่ๆ ให้มันซอยเล็กๆ กระจายงานออกไป แล้วลองรวบรวมไม่ได้ร้อยมันก็แก้ปัญหาได้ แปดสิบ แต่ถ้าคุณเห็นแต่ภาพใหญ่และปัญหาใหญ่ คุณจะหมดกำลังใจ และมันจะแก้ปัญหาไม่ได้นะครับ ฝากไว้
ก็วันนี้นะครับพี่ตุ้มได้นำหนังสือมาให้พวกเราด้วยใช่ไหมครับ อยากจะให้พี่ตุ้มพูดถึงหนังสือที่เตรียมมา
อันนี้เป็นหนังสือชื่อว่าจะข้ามมหาสมุทรอย่าหันกลับไปมองชายฝั่งนะเพิ่งเพิ่งนั่นไปนะครับ ก็เป็นคือตามที่หนังสือผมเนี่ย
ชื่อดี
ผมจะขายกับสำนักพิมพ์ไม่ชน
อยากได้เลย
ด้วยความเกรงใจออกมาแล้วก็ยังเกรงใจเขาอยู่ก็ยังให้ให้เขาขายอยู่
ต้องตอบคำถาม ต้อง
แล้วก็ยังมีตอนหลังก็ผมก็พิมพ์เองก็คือรวบรวมงานที่ผมคิดว่าดีๆเนื่องจาก
ตอบคำถาม
สามสิบกว่าเล่มเนี่ยผมมีงานเป็นพันๆชิ้นพันๆเรื่อง ก็หยิบเลือกรวบเรื่องมาแล้วก็มาทำใหม่ นี่เป็นการขายครั้งที่สามนะ ก็มาเป็นสองเล่มก็ขายในเพจก็ขายดีขายดี